กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ มีปัญหานิดหน่อยนะ บ้านข้างๆบอกว่าเสียงดังนะฮะก็เลยต้องหยุดการบันทึกคลิปไปนะ แต่ว่าผมได้เคลียร์ปัญหาเหล่านั้นแล้วนะครับผมได้เคลียร์ตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะครับ <laughs> วันนี้นะครับขอบคุณ สวนเทพเกษตรอินทรีย์นะครับบางบัวทองนนทบุรีนะเอื้อเฟื้อสถานที่นะตรงนี้นะครับรับรองว่าไม่มีบ้านข้างๆแน่นอนนะครับดูจากข้างหลังด้านข้างด้านหน้าด้านซ้ายนะครับไม่มีแน่นอนนะ <laughs> แต่มี sniper เล็งมาจากด้านไกลนะ จูบจิ๋มที่ริมบึงนะฮะวันนี้ร้องกันสดๆนะฮะไม่มี master ให้ฟังนะฮะมีแต่สดๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่หนุ่มนะครับที่มา เปิดแผ่นให้วันนี้นะฮะ <laughs> ที่นี่ที่แรกเลยนะฮะ จูบจิ๋มที่ริมบึง โอ้แม่คนตางอนเมืองขอนแก่นป่านนี้จะไป อยู่ไหน วันก่อนเจ้าสัญญา มั่นหมายวันนี้บ่ายเรานัดเจอกัน นัดร้านจูบจิ๋มที่ริมบึง ไม่ไกลไม่ไกลโต๊ะเดิมมุมตรงนั้น พี่สั่งส้มตำลาบเป็ดตับหวานกับข้าวชอบทานไว้รออย่างดี พี่ก็รอรอรอนั่งรอนอนรอตีลังการอจนถึงบ่ายสี่ นั่งมองกับข้าวน้ำตาตกชะเง้อแลไม่เห็นคนดีแม่นัดชาตินี้หรือว่าชาติไหน โอ้แม่คนตางอนเมืองแก่นคอน นวลน้องเธอลืมหรือ ไร ว่าวันนี้เรามีนัด เติมสัญญาใจเธอหายไปไหน จูบจิ๋มที่ริม บึง โอ้มีลืมเนื้อนะครับพี่น้องครับมีลืมเนื้อครับ เพลงตัวเองแท้ๆลืมเนื้อซะงั้น เดี๋ยวไปฟังท่อนสองแล้วกันว่าร้องว่าอะไรนะ พี่ก็รอรอรอนั่งรอนอนรอตีลังการอจนถึงบ่ายสี่ นั่งมองกับข้าวน้ำตาตกชะเง้อแลไม่เห็นคนดีแม่รักชาตินี้ หรือว่าชาติไหน โอ้แม่คนตางอนเมืองแก่นคอน นวลน้องเธอลืมหรือไร ว่าวันนี้เรามีนัด เติมสัญญาใจเธอหายไปไหน รู้ไหมพี่รอ จูบจิ๋มที่ริมบึง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดอะไรกันแล้วแต่นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ